สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กัน ที่รายการกันโชเซเรียอาอิตาลีโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอูดินเซ่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างโบโลญญาคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามดูเนอร์จีสเตเดียม ตอนนี้ช่อง AI วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ 3 ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอูดินเซ่ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 11 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 0 นัดเสมอ 0 นัด แพ้ 5 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 1 ประตูเสีย 10 ประตู วันนี้ทางด้านอูดินเซ่ภายใต้การทำทีมของกุนซือคอสตารุนยาอิก ผลงานในลีกช่วงหลังถือว่าย่ำแย่จริงๆ แพ้มา 5 นัดติดสภาพทีมตอนนี้ตัวเจ็บก็ยังมีเหมือนเดิม โดยเฉพาะลอเรนโซ ลูก้ากองหน้าตัวหลักที่เจ็บน่อง ยังไม่พร้อมลงช่วยทีมรวมถึงฟลอรองโตแวงก็ต้องรอเช็คความฟิตอีกทีแถมยังขาดยาก้าบิยอนกองหลังที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบอีกคนด้วย มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนโบโลญญากันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 4 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตูเสีย 3 ประตู วันนี้ทางด้านโบโลญญาของกุนซือวินเซนโซ อิตาเลียโน ผลงานในลีก 5 นัดหลังสุดก็ถือว่าทำได้ดีนะชนะมา 3 เกมสภาพทีมล่าสุดมีข่าวดีด้วย เพราะได้ลูคัส สโกรุสกี้ผู้รักษาประตูมือหนึ่งกลับมาเฝ้าเสาแล้ว รวมถึงดาวิเด คาลาเบรียและลูอิส เฟอร์กูสัน ก็กลับมาฟิต พร้อมลงสนามอีกครั้งด้วย 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ อูดินเซ่จะมาในระบบ 3-5-1-1 นำทีม โดยมาดูก้า โอโคเย โทมัส คริสเตนสเตน ลาตาโร จาเนต อูมาโซเลล คิงลี่ เอฮิซิบวย ซานดี้ ลอฟริช เยสเปอร์ คาลาสตรอม เยอร์เกน เอ็กเคเลนคัม ฮัตซาน กามารา อาตูอัตตา อิเกบราโบ โบโลญญาจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยลูคัส โกรุสกี้ ดาวิเด คาลาเบรีย แซมบูเคมา จอลูคูมี ชาราลัมปอส ลิโคยานิโสนิต เรโมฟรอยเลอร์ มิเชล เอบิสเชอร์ ดานเอนดอย เยนออฟกาด ริคคาโด ออโซลินี ซานติอาโก คาสโตร ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านอูดินเซ่ชนะ 1 นัดเสมอ 4 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตูเสีย 5 ประตู ต้องบอกเลยว่าอูดินเซ่ตอนนี้อาการน่าเป็นห่วงมาก แพ้รวดมา 5 เกม ติดยิงได้แค่ลูกเดียวจาก 5 นัด หลังเกมรุกแทบไม่มีพิษสงอะไรเลยต่างกับโบโลญญาที่กำลังฟอร์มดีแถมเพิ่งเข้าชิงบอลถ้วยอย่างโคปาอิตาลีอีกด้วยเรียกได้ว่ากำลังมั่นใจเต็มที่แล้ว ในลีกเองพวกเขาก็ยังมีลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกทำให้เกมนี้มีแรงจูงใจสูงกว่าเจ้าบ้านชัดเจนมองว่าโบโลญญาน่าเชียร์มากกว่า เพราะอูดินเซ่ไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้ว และฟอร์มก็ยังย่ำแย่แบบต่อเนื่อง เปอร์เซ็นต์ที่โบโลญญาจะชนะอยู่ที่ 70% เปอร์เซ็นต์ที่อูดินเซ่จะชนะอยู่ที่ 15%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15% จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอูดินเซ่เปิดบ้านแพ้โบโลญญาไปด้วยสกอร์0-2 เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเรายังคงวิเคราะห์อยู่ที่รายการกันโชเซเรียอาอิตาลี โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเวโรนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างกายารีคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 01:45 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสตาดิโอมาร์คอันโตนิโอบนเตกอดิ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเวโรนาความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 14 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 2 ประตูเสีย 3 ประตู วันนี้ทางด้านเวโรนาของกุนซือเปาโลซาเนติ ผลงานในลีกช่วงหลังยังไม่ดีเลยนะ ไม่ชนะมา 4 นัดติดแล้ว ส่วนความพร้อมวันนี้นอกจากตัวเจ็บหน้าเดิมๆแล้ว ยังมาเสียพาเวล ดาวิโดวิชแนวรับตัวหลักที่บาดเจ็บไปอีกคน การจัดทัพเกมนี้น่าจะวางโทมัสซุสลอฟเป็นตัวทำเกมรุกส่วนคู่กองหน้าจะใช้อามินซากับดาเนียลมอสกราวลงล่าตาข่ายด้วยกัน มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนกายารีกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 16 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 4 ประตูเสีย 8 ประตู วันนี้ทางด้านกายารีของกุนซือดาวิเดนิโคล่าผลงานก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ 5 นัด หลังสุดชนะได้แค่นัดเดียวเองความพร้อมวันนี้เจอข่าวร้าย เพราะโรเบโตปิโคลี่กองหน้าตัวเก่งติดโทษแบนส่วนกองหลังเยรี่มิน่าก็บาดเจ็บเพิ่มอีกคนแต่ยังดีที่ได้อเลซานโดรเดโอล่ากองกลางตัวเก่งกลับมาช่วยทีม ส่วนแนวรุกจะฝากความหวังไว้ที่นิโคลัสวิโอลาคอยสนับสนุนคู่หัวหอกซิโตลูวุมโบและฟลอริเนลโคแมนในเกมนี้ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เวโรนาจะมาในระบบ 3-4-1-2 นำทีม โดยลอเรนโซ มอนติโป ดานิเอลากิล่า ดิเอโก คอปลาว นิโคลัส วาเลนตินี แจ็คสันชัชชัว ออนเรดู ซูเซดา โดมากอยปราดาริส โทมัสซุสลอฟ อามินซา ดาเนียล มอสกราว กายารีจะมาในระบบ 3-4-1-2 นำทีม โดยเอเลคาปริเล่ กาบริเอลาป้า โฮเซ่ ปาโลมิโน เซบาสติโนลูเปต นาดิซอเตอร์ อเลซานโดรเดอา อองตวนมาคุมบู ตอมมาโซ อัลเจโล นิโคลัสวิโอลา ซิโตลูวุมโบ ฟลอริเนโลกแมน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเวโรนาชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 6 ประตูเสีย 4 ประตู สำหรับเกมนี้บอกเลยว่าเจอกันแบบห่วยชนห่วยจริงๆ เวโรนาไม่ชนะมา 4 นัดติด ขณะที่กายารีก็หาชัยชนะเจอแค่เกมเดียวใน 5 นัด หลังแถมตัวหลักของกายารีก็ดันมาติดโทษแบนอีกต่างหาก ถ้าให้วิเคราะห์เจ้าบ้านก็น่าเข้าใจแหละเพราะฟอร์มมันไม่ได้ห่างกันเลย แต่ถ้าให้เลือกฝั่งน่าเชียร์ขออยู่ฝั่งเวโรนาดีกว่า เพราะได้เปรียบในบ้านบวกกับเสียงเชียร์จากแฟนๆ น่าจะช่วยปลุกพลังฮึดจนเบียดชนะได้ในที่สุด เปอร์เซ็นต์ที่เวโรนาจะชนะอยู่ที่ 43% เปอร์เซ็นต์ที่กายารีจะชนะอยู่ที่ 28%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 29%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเวโรนาเปิดบ้านชนะกายารีไปด้วยประตู 1-0 เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างลีดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างบริสตอลซิตี้คู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอลแลนด์โรด เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านลีดความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ1ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตูเสีย 2 ประตู วันนี้ทางด้านลีดของกุนซือดาเดียนฟาเก้เพิ่งจะเปิดบ้านไล่ถล่มสต็อกไปแบบขาดลอย 6-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกวันนี้จะไม่มีชื่อโจเซฟ รอดเวลกับปาสคาลสตราวสองแข้งที่บาดเจ็บ และหมดสิทธิ์ลงสนามแน่นอนคาดว่าฟาเก้จะวางโยแอล ปิโรยืนเป็นหน้าเป้าล่าตาข่าย และใช้เบรนเดนอารอนสันเล่นเป็นตัวทำเกมรุกอยู่ด้านหลังเหมือนเดิม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนบริสตอลซิตี้กันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 5 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตูเสีย 7 ประตู วันนี้ทางด้านบริสตอลซิตี้ของกุนซือเลียมแมนนิงเพิ่งจะบุกไปพ่ายให้กับลูตัน 1-3 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไม่มีไอแมนเบนารูส ลุคแม็กนอลลี มาร์คไซและคาเมรอนพริงสีแข้งที่มีอาการบาดเจ็บ และไม่สามารถลงช่วยทีมได้คาดว่าแมนนิงจะส่งนากี้เวลยืนค้ำเป็นหน้าเป้า และใช้แม็กเบิร์ดกับจอร์จอีที่เป็นตัวทำเกมสนับสนุนอยู่ด้านหลัง 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ลีดจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยคานดาโล เจเดนโบเกิล โจโรดอน เอธานอัมปาดู จูนีฟีฟีบ อาโอทานากะ อีเลียกรูฟ แดเนียลเจม เบรนเดนอารอนสัน มานอโซโลมอน โยเอลปิรู บริสตอลซิตี้จะมาในระบบ 4-3-3 นำทีม โดยแม็กโอเลรี่ จอร์จแทนเนอร์ ร็อบดิกกี้ แซกไวเนอร์ รอสแมคโครรี มาร์คัสแม็กกวาน เจสันไนท์ แม็กเบิร์ด ยูฮิราคาวะ นากี้เวล อานิสเมเมตี ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านลีดชนะ 4 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตูเสีย 2 ประตู แม้ว่าเจ้าบ้านอย่างลีดจะนำเป็นจ่างของตารางก็จริงแต่ต้องบอกเลยว่าเส้นทางการลุ้นแชมป์ยังไม่จบเพราะทีมอันดับ 2 อย่างเบอร์ลี่ไล่ตามมาติดๆมีแต้มเท่ากันแบบหายใจรดต้นของงานนี้ลีดไม่มีทางเลือกต้องเก็บ 3 แต้มในบ้านให้ได้เพื่อฉลองแชมป์พร้อมกับแฟนบอลในบ้านฟอร์มช่วงหลังก็โหดจัดเพราะชนะรวดมา 4 เกมติดต่อกันกดไปถึง 10 ประตู ส่วนทางฝั่งบริสตอลซิตี้แม้ฟอร์มในบ้านจะดูดีแต่เกมเยือน 4 นัดหลังสุด ไม่ชนะใครเลยเสมอ 2 แพ้ 2 แถมเสียประตูเยอะอีก ด้วยเกมนี้ดูแล้วลีดเหนือกว่าทุกอย่างไม่น่าพลาดแน่นอน เปอร์เซ็นต์ที่ลีดจะชนะอยู่ที่ 70% เปอร์เซ็นต์ที่บริสตอลซิตี้จะชนะอยู่ที่ 15%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าลีดเปิดบ้านชนะบริสตอลซิตี้ไปด้วยสกอร์ 2-0 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ